คือบากัว
八卦城。
อ๋อบากัวเฉิงทุกก็ซื้อบากัวเฉิงเชอก็ซื้อเชอก็ซื้อ เดี๋ยวพาไปรีวิวห้องน้ำนะครับ เป็นเมืองที่ไม่มีไฟจราจรนะครับ รูปมันจะประมาณนี้นะครับ ถ้ามองจากด้านบนนะครับ เจ้าหน้าที่นะ ตรวจสอบรถข้างหลังรถอะไรเงี้ย โอ้บ๊ายบาย เคยมีต่างชาติมาพักไหมเขาบอกไม่เคยมีนะครับ
มีชาว
นี่เราอยู่นี่เขาบอกมาแล้ว
นี่
แล้วเขาขยายให้ว่าเนี่ยตรงนี้มีอะไรบ้าง น่ารักไหม
วันนี้ต่อ
นี่นะครับผมเล่นสตรีทฟู้ดนะ ยาวๆเลยอันนี้แหละครับ เมนูเอาตัวรอดของผม ไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไหนของซินเจียงไทยกาแฟนม โอเคครับ ผมลืมเปิดเลย โอเค
啊，你马上不的。
六十六十โอเคโอเคโอเคเจ้ก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่ขนส่งนะครับ
啊。
ของเป็นเหมือนสถานีผู้โดยสารของยี่หนิงนะครับผม เปิดตรงนี้เลยแล้วกัน เราจะไปกันที่ Tekesi Bagua นะครับผม ผมก็มาแล้วเขาถามเขาข้างหน้าเนี่ยเขาบอกเนี่ยไปรถส่วนตัวเนี่ย60หยวนรถส่วนตัวเลย300 บาทก็ไม่แพงนะ เพราะว่าตรงกับที่โรงแรมบอก โรงแรมก็บอกว่าประมาณเนี้ย60 ถึง 80
อ๋อ
广东
เพราะข้างในมันเป็นรถบัสนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
อ่าเรียวเชอเรียวเชอ
六十六十โอเค แป๊บนึงจะถามว่ากี่คนถึงออกนะครับผม
มีทั้งหมดกี่คนรถถึงจะออก
เย่
哦，多长时间还差两个人。
สองเหรอ เป็นรถสี่คนนะครับ เป็นรถสี่คนดูรู้แล้วว่าเป็นรถสี่คนไปนะ
เธอเซอร์
เธอเคเซอร์เหรอ เธอเคเซอร์
特克斯
บากัวเธอเคเซอร์บากัว
八卦城。
อ๋อบากัวเฉิงทุกเซอร์บากัวเฉิงเธอเคเซอร์เธอเคเซอร์ เธอเคเซอร์เนี่ยข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นสถานีผู้โดยสารนะครับผมไป วันนั้นอะที่ผมคลิปก่อนอะที่ผมไปทะเลสาบไซริมูอะแล้วก็ขึ้นที่นี่แหละ เพราะว่าเหตุผลที่ไปที่นี่นะครับมันเป็นเมืองที่แบบสวยอ่ะหนึ่งนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยว 4A นะสวยแล้วก็ที่สำคัญคือมันใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว Kalajun Grassland นะครับซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยว 5A ของ ประเทศจีนนะครับผมที่ซินเจียงนี้นะครับ ก็ออกมาได้สักประมาณ 10-20 นาทีนะครับผมมันก็จะเจอจุดแรกนะ ผมว่าทุกคนน่าจะต้องมาจอดอะมันจะต้องแบบเหมือนเนี้ย มีแบบ เจ้าหน้าที่นะตรวจสอบรถข้างหลังรถอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เข้าไปเติมน้ำมันกันทุกคนเลย รถของเรานะครับเขาก็มีสแกนหน้าด้วยนะในจุดตรงเนี้ย อ๋อ3 หยวนนะ จุดแวะพักนะครับ ก็มีห้องน้ำมีของกินด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปรีวิวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชายนะโอ้เป็นไง ห้องน้ำจุดแวะพักอลังการไหมล่ะ โอ้ แทบจะนอนได้เลยนะฮะ นี่ มีอะไรด้วยเนี่ย อ๋อ นี่ครับ เวลาเราฉี่เสร็จแล้วนะ มันมีให้เราสแกนเพื่อ น่าจะแบบดูสุขภาพนะครับ ตรวจฉี่เหมือนตรวจฉี่นี่ไง ดีด้วย นี่ครับ ห้องส้วมก็ตามนี้เลย อันนี้อยู่ที่ดวงนะว่าคนเข้าก่อนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าพูดถึงความใหญ่โตแล้วก็ เยี่ยมเลย ใครมาจีนแล้วเจอก้อนนี้นะ จำแบบเหมือนที่ไทยได้ไหมก้อนนี้ที่ไทยอะ ไอที่แบบกรอบๆอะอันนี้อันใหญ่กรอบอร่อยมากนะผมกินในเมืองมาโคตรอร่อย ร้านนี้ก็เป็นร้านชีสประจำเมืองนี้เลยนะครับผมอร่อยเหมือนกัน แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยครับ จุดตรวจอยู่งั้นนะตึกขาวๆแถวนั้นนะครับ เดินกันมานิดเดียวนะ ก็เป็นแบบจุดแวะพักแล้วของกินห้องน้ำนะ ดีด้วย ดีเลย
สำหรับ Tekesi Bagua cheng หรือ Tekes ตั้งอยู่ใน ili ซินเจียงทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับ ปากัวคือเครื่องมือหลักในศาสตร์ของฮวงจุ้ยที่ไว้ใช้หาพลังงานในทิศต่างๆ โดยมีลักษณะเป็นรูปแปดเหลี่ยมที่บอกพลังแฝงทั้ง 8 ทิศว่ามีคุณลักษณะยังไง เป็นธาตุอะไร มีอิทธิพลกับใครบ้าง ซึ่งเรามักเห็นรูปทรงนี้กันบ่อยๆ จากกระจก 8 ทิศของจีนนะครับ เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 1937 และมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นที่สะดุดตาแตกต่างจากเมืองอื่นๆ ตรงที่ศูนย์กลางของเมืองแห่งนี้คือวงเวียนที่กระจายออกเป็นถนน 8 สาย โดยมีถนนย่อยรวมทั้งหมด 64 สาย แต่ละสายจะมีการติดดวงไฟที่มีสีสันแตกต่างกัน ซึ่งช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับเมืองนี้นะครับผม เมืองแห่งนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรด้วยนะครับ โดยสัญญาณไฟทั้งหมดถูกนำออกไปในปี 1996 เมื่อเราถึงแยกจะมีวงเวียนในแต่ละแยกทำให้สัญจรกันไปมาได้ครับ และที่สำคัญเมืองแห่งนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว Kalajun มากๆนะครับ โดยมีรถบัสของอุทยานไปส่งเราใน Kalajun เลยนะครับ ทำให้การเดินทางไปจากที่นี่สะดวกมากๆครับผม
โอ้บ๊ายบาย เราต่อรองรถ เหมือนรถส่วนตัวที่เรามานะเราจ่าย แพงกว่านิดหน่อยนะครับ เราให้เขาไปส่งที่โรงแรมนะครับแท็กซี่ไม่แพงนะแท็กซี่ถูกมากนะ ผมนั่งจากโรงแรมไปสถานีขนส่งอย่างเงี้ย แค่แบบเท่าไหร่35 บาท
โอ้
ถูกเนาะ7 หยวน8 หยวน ตอนนี้แท็กซี่ก็มาส่งแล้วนะครับเนี่ยครับรอบๆแบบประมาณนี้นะ โอ้มีอะไรบินบิวว่อนเลยอ่ะเห็นไหมเอ่ย
โอ้
เดี๋ยวหาโรงแรมก่อนนะครับ โรงแรมใหม่ที่เปิดปีที่แล้ว น่าจะเป็นโรงแรมนี้นะครับ เนี่ยเขาออกมาแล้ว มันต้องดู map ใน trip.com นะ เป็น map A map นะครับ เป็นโรงแรมนี้เขา ผมทัก WeChat เขาไป ดีนะเขาเบอร์ที่โรงแรมนี้ทักได้นี่เฮา เข้ามาห้องแรกเลยนะครับ จากประตูเมื่อกี้นะ โอ้ thank you thank you
谢谢。
ใช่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  อันนั้นคือถนนใหญ่นะครับ เดินมานิดเดียวนะครับก็ถึงโรงแรมของเราแล้ว นี่นะครับห้องง่ายๆนะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมไป Kalajun แล้วก็ห้องน้ำนะครับ แยกกันนะ ห้องน้ำเป็น shower กับห้องส้วมนะฮะ very good โอเคครับ ประมาณนี้นะ หลังจากที่เขารับเราก็คุยกันอยู่นานมากนะ ถามรายละเอียดเกี่ยวกับการไปเที่ยว Kalajun นะครับ ทั้งหมดมีกี่ห้องอ่ะ1 2 3 4 5จากที่เห็นนะประมาณ5ห้องนะครับ ห้องนี้เหมือนเขานอนเอง
โอ้ตรงนี้ถนนเดินโอ้สวย
โอ้ ดูแบบว่าสวยงามนะ เป็นเหมือนบ้านคนเหรอ เออบ้านเมืองน่ารักมาก
เนาะ
เย็นนะครับ อากาศที่นี่เย็น เย็นเลย เย็นมากด้วย ในห้องไม่มีแอร์นะครับผม เพราะว่าเย็นตลอดปีอ่ะ เดี๋ยวผมว่าจะไป survey ก่อน เพราะว่าจากที่คุยอ่ะ เดี๋ยวผมลงราคามาให้นะ มันจะประมาณนี้นะเขาบอกว่าเต็มวงมันจะ 270 นะครับ ซึ่งเราอะนอนอยู่ใกล้กับส่วนของมีรถ shuttle bus อะพาไปด้วยที่ Kalajun เดี๋ยวเดินไป survey ก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลองถามโรงแรมที่นี่นะครับ ว่าเคยมีต่างชาติมาพักไหมเขาบอกว่าไม่เคยมีนะครับ เราเป็นคู่แรกนะครับผมที่มาพักที่โรงแรมเขานะ <laughs> โรงแรมเขาใหม่ด้วยแหละใหม่เอี่ยมเลย อันนี้แบบบ้านเขาดูแบบว่ามีสไตล์เนาะ
จริงสวยสวยมาก
ดูดิ อันนี้คือเหมือนเป็นเบอร์เลย เบอร์ติดต่อเลย
หนู เนี่ยหนูว่าใช่นะดอกโบตันหนูว่าใช่แน่ๆสวยมากแล้วหอมด้วยคนดีคนดีลองดม
สวยมากแจ่มจัด
คนดีลองดมดิ
ดมแล้วดมแล้ว
ดมแล้วเหรอมันแบบมันหอมเหมือนกุหลาบอ่ะ
หอมอ่อนๆ
เออ หอมมาก
ซอยนี้น่ารักจัง ผมเดินมาในซอยเล็กๆนะครับ ก็จะมีจุดที่คุณเขามาถ่ายรูปกันนะ
เออมันเป็นแบบถนนคนเดิน
เนอะดูแบบว่าแบบมันจะเป็นแบบเนี้ย ดูแบบกำแพงเขาอะ น่ารักอะ ลูกเชอรี่เหรอ
เชอรี่เหรอหนูก็ว่าเชอรี่นะ
ใครรู้จักบ้างลูกอะไร
น่าจะเป็นเชอรี่เนาะ
เนี่ยดูกำแพงเขาก็มีแบบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยให้เราไปถ่ายได้อะ
เนี่ย
เนี่ยฮะ hello
ฮัลโหล
hello <laughs> ลงผนังเอานี่อ๋อมันเป็นจุดแบบว่านี่เว้ยที่เขาบอกว่า
yes yes yes
จุดที่เราอยู่เนี่ยทางข้างล่างเนี่ยผมอยู่ทางข้างล่างของแปดเหลี่ยมนะ
ของนี่นี่ไงนี่ไงคนดี นี่ไงนี่ไงนี่
เออนี่
นี่เราอยู่ตรงนี้แถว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 นี้
นี่เราอยู่นี่เขาบอกมาแล้วแล้วเขาขยายให้ว่าเนี่ยตรงนี้มีอะไรบ้าง
อ่า ใช่ ไม่ใช่เช่าอันนี้ซื้อ
อ๋อเป็นร้านซื้อนะ
อืมอืมน่ารักอยากให้ใส่
น่ารักนะ
เป็นปะ สวยอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะ
อากาศที่นี่เย็นนะผมว่าเย็นทั้งปีนะอันนี้ก็แบบว่าประดับตกแต่งนะเป็นสีฟ้านะครับผม นี่ฮะสวัสดีครับ Hello นี่นะน่าจะเป็นการวาดภาพของ Kalajun นะครับผม
กุหลาบของเขา
กุหลาบพันธุ์อะไรครับใครรู้บ้าง ใหญ่มากหอมมาก
หอมมาก
แล้วดูต้นดิต้นแบบหนามากอะต้นใหญ่แบบหลายปีแล้วอะเนาะตอนนี้ผมก็ออกมาเดินหารถ shuttle bus นะครับเพื่อที่จะไป Kalajun ในวันพรุ่งนี้นะครับผมรอบนี้คิดว่าจะไปเองนะไม่ผ่านทัวร์แล้วนะเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ไกลมากแล้วก็ไปกับทัวร์มันค่อนข้างจำกัดเวลาเราไม่ค่อยแบบเป็นอิสระเท่าไหร่
เราหลงทางเก่งด้วยเราก็เลยแบบว่า <laughs> กลัวคนอื่นเขาลำบากง่ายๆอะดูว่า
ดูทางเดินดิดูดีเนาะเป็นทางเดินในรอบแปดเหลี่ยมรอบสุดท้ายนะฮะอันนี้ก็หลังจากที่เราเดินจากโรงแรมมาครับตรงมาสัก500 เมตรที่เขาบอกครับเนี่ยครับ ป้ายเนี่ยเขียนว่า Kalajun นะครับผมไม่ใช่ว่าผมอ่านออกนะผมแปลให้แล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปถามดูแล้วกันวางแผนนะมีวางแผนก่อนนิดนึง ซินเจียง Kalajun นะครับ ก็ได้พี่คนนี้ช่วยไว้นะครับพี่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่แล้วกันเนาะ ได้เจ้าหน้าที่ของที่นี่นะครับช่วยไว้นะครับเราก็เข้ามานี่นะครับ
<laughs> ดูเนี่ย
Kalajun ที่นี่นะ เดี๋ยวผมให้รายละเอียดแล้วกันขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ก็นั่งแปลกันนะครับผ่าน WeChat นะฮะก็คือเราตื่นเช้ามาที่นี่9 โมงจะมีแบบ shuttle bus พาไปที่ Kalajun Grassland นะครับ25 หยวนครับผมค่าขึ้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปสรุปอีกทีก็ได้อยากเช่ามอไซค์ขี่ว่ะ
อ่ะชอบขี่
เดี๋ยวลองดูนะโอ้แล้วแบบเราอยู่ใกล้มากเราเดินมาได้เลยอ่ะ
โค้ชเจ๋ง
จองโรงแรมได้ดีมากเลยนะครับสำหรับคนนี้นะครับ ไปลองดูดีกว่าว่าเราจะใช้ได้หรือเปล่า ไปด้วยกันดีกว่านี่เมื่อกี้ผมใช้จือฟูเป่า
มาหนูช่วยถือช่วยถือช่วยถือ
สแกนนะครับแล้วเขาบอกว่าเนี่ย your location นี้ใช่ไหมอ่ะใช่
แป๊บนึง เอาไปแล้วเหรอมาครู
ไปแล้ว กดทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แปลไปนะก็ได้นะตอนนี้เราก็ขี่มาถึงจุดกึ่งกลางของเมืองเถอเคอร์แล้วนะผมเดี๋ยวผมจะขี่สักรอบหนึ่งนะ
เออ
ขอสักรอบ
ขอสักรอบระวังรถเนอะ อ๋อมาระวังระวังขึ้นมาให้ถูกทางนู้นขึ้นทางนู้น <laughs> ขึ้นทางนู้นเออเอ้ยสนุกไหมคะ
มากครับผม
สนุกมากเลยเหรอคะ
ฝั่งนู้นมี street food ด้วย
เออไปดีไป
ไป survey แล้วตรงนั้นก็มีที่ถ่ายรูปหน้าประตู
เออดีดีดีเดี๋ยวเราเดินไปนะ
ได้
<laughs> ไม่ขี่แล้ว
ไม่ขี่แล้วล่ะ ผมลงจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วนะฮะ นี่นะ นี่มันจะเป็นรูปแปดเหลี่ยมอะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปข้างบนให้ดูอีกรอบนึงใช่ไหม แล้วไม่มีสัญญาณไฟจราจรเลยนะจากที่เล่าไปทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนใช้วงเวียนหมดเลยจุดนี้เขาปิดถนนนิดนึงเลยเพื่อให้คนถ่ายรูปได้เลยผมเห็นเมืองนี้แล้วผมแบบว้าวมากอะอยากมาเห็นจากด้านบนอะเนาะแล้วตอนกลางคืนนี่สีมันจะสวยมากเลยอุ้ยร้านเบเกอรี่อีกแล้ว
เจอไม่ได้เลยอ่ะ
เจอไม่ได้เลยต้องเข้า ว้าว เบเกอรี่คาซักนะครับผมเบเกอรี่เถอเคอร์นะฮะร้านแอบด้วยอยู่ใต้ดินอ่ะ
แล้วเขาชอบมีแยมโรนี้เนาะแยมโรเขาน่ากินน่ากิน
กินได้นะ13 หยวน
อืม
65 บาท น่ากินไหม
เออเขามีหลายอันอุ้ยแต่ว่าป้าชอบอันนี้
อืม
จำได้ป้าชอบแยมอันนี้แต่ว่าลุงก็มีแยมอันนี้
อืมอืม อืมน่ารักคนขายน้องคนขายน่ารักนะ อันนี้จือฟูเป่าก็ได้เว่ยชินก็ได้มั้งใช่ไหม
อืม
จือฟูเป่า อืม
ทั้งหมด15 แหละเพราะวันนี้สองเดี๋ยวก่อนนะ
น่ารักไหม ใช่ไหม 15อ๋ออันนี้แค่ 2 หยวนเนาะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวมือ
แค่ 10 บาทเดี๋ยวพระกดให้ก็ได้เดี๋ยวจ่ายตังค์กันนะครับ
อ๋อ
อ้าวกินไปแล้วลืมรีวิวเนาะ
เหมือนเราก็เคยเห็นแหละที่บ้านเราแต่เราแค่ชอบจาก
คุณแม่อะไร
อ๋อมันเหมือนไอ้นั่นน่ะติง
ใช่ใช่ใช่
อย่างอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ
ที่เคยกินตอนเด็กๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ในเซเว่นยังมีอยู่อ่ะตอนเนี้ย
เออนึกออกนึกออกในเซเว่นมีอ่ะอ๋อมันมีสองชั้นเหรอคะ
มีสองชั้นด้วย
อืมไปกินเลย
อร่อย นี่นะครับผมเล่นสตรีทฟู้ดนะยาวๆเลย ตอนคืนคนน่าจะเยอะเนี่ยอันนี้ประมาณบ่าย 3:30นะครับผมถ้าพูดไม่รู้เรื่องลิ้นแข็งก็ขออภัยด้วย เป็นร้อนในให้ลิ้นนะ <laughs> เนี่ยผมว่าถ้าใครอยากจะขี่ มอไซค์ไฟฟ้านะเนี่ยมันมีจุดเช่าแทบทุกจุดเลยครับ แล้วก็ใช้ Alipay นะหรือจือผู้เป่านะสแกนแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลย ไม่ยากไม่ยาก
แสดงว่าตอนกลางคืนคนก็จะเยอะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเออเริ่มมาละ
อ่า
เป็นเส้นสตรีทฟู้ดตอนเย็นนะครับผม อากาศดีมากที่นี่เย็น ล้อมรอบด้วยภูเขาเนาะ เนี่ยมีปิ้งย่างมีข้าวหมกแกะอ๋อเหมือนเป็นซี่โครงเลย
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นภาพไหมเหมือนเป็นซี่โครงเลย
เห็นเห็นอู้น่ากิน
มียักหน้าให้ด้วยข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ก็มี
เอ <laughs> ทักทายทักทาย
ไก่ฉีกต้องมี
ไก่ฉีกต้องมีโอ้อันนี้เหมือนอาหารจีนทั่วไป มีปลา มีอะไรเงี้ย
อ๋อมีข้าวอ่ะดิ
เนี่ยผัดผักทั่วไปเห็นไหม นกพิราบนะอันนั้นคือนกพิราบ ถ้าผมจำไม่ผิดอ๋อน่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวดูกันนะว่ากินอะไรคล้ายๆทำคล้ายๆกันนะที่เหมือนที่ผมไปถ่ายที่ตลาด ตลาดค้าวัวนะครับผมเนี่ยร้านนี้นะ ก็ดูใหญ่ดีนะ เลือกเข้าร้านที่ เราส่องรอบแรกนะครับอันนี้ไม่ใช่น้ำซุปนะครับจะเป็นน้ำชา อร่อยมาก หอมมากอ่ะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นเหมือนแบบเนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อผัดเผ็ด
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายก่อนนะ เป็นไงบ้าง
อร่อย
นี่นะเขาให้แบบเส้นมาเปล่าๆนะ
เนื้อเนื้อ
รู้สึกว่ามันเย็นๆอยู่นะเส้นอันนี้นะเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ อ่า ของผมก็สั่งเป็นเนื้อย่างมานะครับ นี่สองไม้ หน้าตาดีมาก อร่อยร้านนี้ดีมากเลยมีข้าวเขาเหมือนเขามีอาหารจีนแผ่นดินใหญ่ด้วย ร้านเมื่อครู่ยังไม่อิ่มนะครับ มาหาหมูกินละกัน <laughs> นี่นะครับเป็นผัดหมูเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆที่มาอยู่คาชกาก็อันนี้แหละครับ เมนูเอาตัวรอดของผม หมูผัดพริกหยวกเนาะนึกว่าเป็นคนแบบรับออเดอร์เฉยๆพอเราสั่งปุ๊บเขาก็ใส่เสื้อเชฟปุ๊บใส่หมวกเขาเดินเข้าไป <laughs> อย่างเท่ หมูผัดพริกหยวกครับผม นุ่ม อร่อยอร่อย เมนูเอาตัวรอดอร่อย กินกับพริกอันนี้อร่อยมาก
อืมอร่อยอร่อย
สตรอเบอรี่
多少钱？
多少钱？
这是25。
25。
啊，对，给尝一下，给
哦
尝一下，尝一下。
เอาไปชิมเอาไปชิมเขาบอกเอาไปชิม
อ๋อ
อันนี้คือลูกอะไรใครรู้จักบ้าง
ได้ได้ได้อ๋อ
พอแล้วเปล่าพอแล้วเปล่า
โอ้โอ้โอ้พอแล้ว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 
พอแล้ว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 เออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
เข้าไปซื้อยาในร้านนี้มานะครับ พอดีเป็นร้อนในนะครับ เขาให้ตัวนี้มา เขาบอกว่าฉีดฉีดนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะร้านนี้เขารู้ว่าเราเป็นไทก๋วยอีกแล้วนะครับ แม้ว่าจะมาไกลขนาดไหนก็ตามนี่ครับจุดแลนด์มาร์คเขานะครับเห็นไหม รถเขาก็จะมาอย่างนี้เราก็เดินไปเลยนะ เดี๋ยวเขาก็จอดให้เราเองนะ
ไม่ไม่ไม่ดูน่ากลัว นี่นี่ เอานี่ก่อน
โอเคโอเค มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ขอซื้อขนมหน่อยอันนี้อาจจะแบบเอาไปกินพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเราไปเช้านะอาจจะไม่แน่ใจจะได้กินอาหารเช้าหรือเปล่านะ อาจจะต้องเอาขนมปังรองท้องไว้ก่อนกงคุกกี้เยอะมากนะ เหมือนขนมโบราณเลยนะความรู้สึกคุกกี้อะไรเงี้ย
เนาะร้านเขาดูโบราณเนาะ
อันนี้เหมือนพายสับปะรดเลยนะดูดิ
เขา
ผมมาสะดุดตากับอันนี้นะ อันนี้มันใช่ทองม้วนหรือเปล่า ทองม้วนบ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไปชิมสักอันนะอันนี้
อ่ะ
เออ
แบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน มันคือขนมอะไร ใช่ไหม
บ่ค่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อย่างที่คิดเหรอ ภาพที่คิดคือแบบหวานหวานเขาเรียกว่าอะไรนะทองม้วนความเป็นจริงนั้น
ก็อร่อยดี
เออ
<laughs> ทำไม
เหมือนพูดเหมือนไม่อร่อย
อร่อยดีอร่อยดี
เหมือนไหมเหมือนทองม้วนไหมเหมือนทองม้วนแบบเพชรบุรีน้ำตาลโตนดอะไรอย่างเงี้ยไหม มันแค่ไม่หวาน กรอบใช้ได้ กรอบนุ่ม
อืม
ไม่ได้กรอบแบบกรอบปั้วแบบกรอบแล้วนุ่ม
อืมอืม
ไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไหนของซินเจียงนะครับ ทุกคน เป็นไง ไทยกาแฟนม มีร้านกาแฟไทยร้านชาไทยอยู่ทุกที่ของซินเจียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาชกา อี้หนิง หรือแม้แต่เถอเคอร์นะครับ ก็มี ร้าน กาแฟไทยนะครับผม แต่ไม่รู้นะว่ารสชาติเป็นยังไงนะผมไม่ได้ลอง มากลับดีกว่า นี่นะครับจากแปดเหลี่ยมนะ Kalajun นะครับผม17 กิโลเท่านั้นน่าจะตรงนี้นะโคตรหนาวหนาวแบบหนาวแบบหนาวแบบมือชา นี่เรายังเห็นตรงกลางอยู่เลย
อืม
นี่นะครับตรงกลางนะตรงกลางสี่เหลี่ยมตอนนั้นเราเดินมาแค่ประมาณสัก100-200 เมตรนะ ผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดบ้านเก่าของเขาจริงๆนะที่มีปลักหักพัง ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ยังทำที่อยู่อาศัยได้อีกเยอะเลย
อืมเขาก็เลยน่าจะทุบอันเก่าแล้วสร้างใหม่
เนี่ยบ้านเก่าบ้านเก่านะ แล้วนี่ก็เป็นต้นเมเปิลนะครับเขาก็น่าจะเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะทำถนนทำอะไรดูใหม่มาก นี่หยินหยางหยินหยาง
อ๋อ
เนี่ยเขาทำทางเดินทำอะไรดีมากเลยนะนี่ครับไม่มีสี่แยกไฟแดงนะครับรถมาก็เป็นวงเวียนไป ที่บอกนะครับ เป็นวงเวียนไปหมุนไปหมุนไป
มีแต่เด็กๆนี่หว่า
ฮะ
มีแต่เด็กๆ
ฮัลโหล ฮัลโหลอ๋อนี่ไงเขาทำที่อยู่นี่ไง นี่นะการก่อสร้าง นี่นะถ้าเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมน่าจะเป็นคอนโดไหมเขาเรียกว่าคอนโดไหมอพาร์ตเมนต์ของชาวจีนนะ
เนี่ย
นี่ครับ เดินเลยมาอีกหน่อยแล้วนี่ก็เป็น น่าจะเป็นบ้านเก่าตั้งแต่ทีแรกนะที่ยังไม่ได้โดนแบบรื้อออกไปนะครับผม หรือทุบทิ้งนะ สถาปัตย์ก็น่าจะประมาณนี้นะใครทราบข้อมูลเชิงลึกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
อันนี้เก่าจริงบ้านนี้เก่าจริง
<laughs> แต่ก็ดูแบบเก่ามากเลยนะ
อันนี้เก่าจริง
จะพาไปดูเนี่ยดูดิดู
เออดูข้างบนดิ
ดูข้างบนดิ
ใช่เมื่อก่อนมันคงเป็นอย่างเงี้ยจริงๆอะเนาะ
เออ
เนี่ยเก่าเก่าเลย
ดูประตูดิ
โอ้มันต้อง
ถือว่าเป็นคลิปสำรวจเมืองนะครับผมคลิปนี้
ใช่ อ๋อร้านเช่าชุด
งานเช่าชุดใช่ไหม
เออ
ทำดูดีมาก
ดูดีจัด รู้เลยต้องเป็นของยากแน่นอน
ดูจากการถือแพะถือแกะมาแล้ว
เออใช่แน่นอน
โอ้ ขอส่องหน่อยโอ้ เอาชื่อมา โอ้ เป็นเหมือนเครื่องในนะครับผมที่เขาย่างใช่
อ๋อเหรอ
เป็นเหมือนตับอ่ะนี่ดูฝาท่อก็จะเป็นรูป สัตว์ต่างๆนะ รูปม้า มีรูปอะไรหงส์เหรอ
ไหน
เนี่ย เป็ดหงส์ห่านสักอย่าง
เออสักอย่างอ่ะห่านเนาะ
กวาง
ปาก
อันนี้ให้ทายว่าตัวอะไร ผมถ่ายจากอันนี้นะ อีกด้านหนึ่งไม่ให้ดูนั่นแน่
ก็ตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เวลานี้สองทุ่ม 46นะครับผมประมาณ สองทุ่ม 46นะดูท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลย แต่ว่าฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ และข้างนอกนี่คือหนาวมาก ผมว่าอุณหภูมิคือหลักเดียวแน่ๆ เย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยนี่เขาเป็นกระจก2ชั้นนะครับก็สงสัยวันนี้ก็คงไม่ได้ออกไปไหนละขอปิดกัน ที่ตรงนี้เลยแล้วกันครับ แล้วว่าวันพรุ่งนี้เราจะเที่ยวกันได้นะครับที่ Kalajun นะครับ เราไปดูกันนะว่าไป Kalajun ด้วยตัวเอง1วันนะครับผมจะเป็นยังไงนะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าอยากถามอะไรนะ บ๊ายบาย